มาเพลงช้าสักหน่อยครับเพลงช้าสักนิดสักหน่อยนะครับกับบทเพลง คนกล่อมโลกครับ กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลองเสียงเพลงไปบนโลกร้อน เพลง จงแทรกซ้อน สู่พฤกษ์ทุ่งดงดอนกล่อมสุนทรทั่วภูเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ไพ เทวองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานที่ นี้ สัก3 นาที ฟังเสียงผมสิ นักเลงยา ไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที เที่ยว นักชาท่องเที่ยวไปทุกที่ ฝากเพลงให้เพราะแทรกซ้อนสายนาทีชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดี ปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงผมสิ นักเลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที
ปรบมือดังๆกับคนกล่อมโลกคนนี้ครับ
ขอบคุณมากครับผม ไม่ร้องนานเกือบตายเหมือนกันเนี่ย
สบายอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ ได้ครับไม่ต้องแย่งกันทำแม่นะ โอเคครับผมจ้ะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ กล่อมโลกไปแล้วขอซดน้ำสักหน่อย พบรักปากน้ำโพป่ะครับ พบรักปากน้ำโพพี่ เป็นที่ไหนนะอาจารย์ พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลามโซข้างปากน้ำโพ สักคืน ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตซดน้ำสักหน่อยนะ
อ๋อจะดื่มน้ำ
ดื่มน้ำสักนิดหนึ่งครับ
น้ำเป็นน้ำของที่ไหนนะบริษัทอะไรนะ
เอาเวิร์กพอยต์สิครับ
มันอร่อยเหรอ
คิดถึงอะไรนะ อร่อยสิครับพี่คล่องคอ
อ๋อ
ทำให้เราอยู่กินมีอยู่มีกินมีใช้ ครับ ต้องเป็นเด็กที่นอบน้อมถ่อมตนครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคีโอเคครับ
คิดถึงครับคิดถึง ชื่อเพลงอะไร
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงประนีน้องที่ชัยนาท คิดถึงล้านสา วย่าโม ที่เมืองโคราชหัวใจจะขาดร้อนร้อน ขอบคุณครับ น้องผู้หญิงขอบคุณมาก ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วครับ สองใจใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจ เพราะรักเธอ ขอบคุณมากครับ
เสียใจ
รางวัลที่หนึ่งนะใบนี้ ได้เดี๋ยวเจอกัน น้ำดื่มเวิร์คพอยต์
น้ำดื่มเวิร์กพอยต์อร่อยมากวันนี้ไรอันจะดื่มสัก3 ขวด
ห้องน้ำอยู่ไหนพี่
<laughs> งั้นเอาแค่ไม่ต้องเข้าห้องน้ำเอาพอประมาณ เอานั่งเฉยทำไมอะไรอันกินน้ำแล้วปรบมือดังๆแล้ว นี่น้ำเวิร์กพอยต์นะครับ หมดเลยเหรอ
โอ้โหมันเสียงมันดีอย่างนี้ล่ะ
หนูมีสักขวดไหมลูก หนูมีสักขวดไหมลูก มีใช่ไหม พี่อยากจะเสียงดีเหมือนไรอัน
โอ้โห นึกว่านกกระเวก มาจากพะเยาขอบคุณมากครับ กวานพะเยา โอ้ ละนะ โอ้สูงแล้วทำบุญจังได้แล้ว ถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและข้าว หินพงไพรในป่าลำนาวว่าแห่งพะเยายังงามละเนอ ขอบคุณครับ
นี่ขนาดบอกว่าสูงแล้วนะ
อ้าวอำนาจความสิ่งร้องมาแล้วกันแม่ร้องเยอะเลยนะ อ๋อจะอัดใหม่อีกรอบนึงได้ไม่ปัญหาอ่ะอัดยังจ๊ะ อัดแล้วนะมา ไม่ใช่อัดกล้องหน้านะ กล้องหลังนะ อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่ เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอย ทำไมครับเนี่ย ถ่ายไม่ตรงหน้าร้องไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ต้องดูภาพก็ได้ฟังเสียงเอาแนบหูไปงี้ เปิดแนบหูเอา จะบอกนะลืมอัดถ่ายไม่เจลืมกด
น่าจะจริงด้วยที่แม่แลบลิ้นแล้วอ่ะ
ฮะ นอกจากถ่ายไม่ตรงแล้วไม่ได้กดอีก เอาคุณแม่เอาสับให้หนูนี่มา มาเนี่ย
นี่
สงสัยชอบจริงเอามาถือให้เอามาเอาให้หนูเอาเนี่ย อาจารย์ขออีกทีอำนาจความคิดถึง
แม่ยิ้มด้วยแม่
อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำมา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอย ถ่ายแล้วนะจ๊ะถ่ายแล้วนะ34วินาทีนะครับลองเปิดฟังดูนะคุณแม่นะครับนะ
โอ้ย
เข้าไปในแกลเลอรี่นะคุณแม่นะแล้วก็กดเข้าไปดูนะ
พิเศษเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
แม่บอกอะไรนะขออีกสักรอบ
อีกสักรอบนั่นคือโทรศัพท์แม่จ๋าผิดด้านแม่กลับหัวแม่
นี่โทรศัพท์แม่ของจริงๆปะเนี่ย
ของแม่เขาจริงๆเมื่อกี้เอาปุ่มไปข้างบนเอาไปข้างล่างกดจ้าคุณแม่จ๋า ฮะ ได้ นะครับ ขอมั่นหน่อย ขอบคุณครับ คุณแม่คนละครึ่งทางมา จ้า มาลัยชยา บอกมาก มาลัยชยา พวงนี้ แฟนคล้องให้ และอีกหลายพวง สุดจะห่วง มาลายดอกรักร้อยสลัก ใช่กุหลาบทำลวดลายมะลิร้อยใหม่ๆแถมท้ายด้วยดอกจำปี